มายังเลย
นี่
เขาโยนหยังลงอ่ะ
โยนเหรียญ
อยากนู่น
มามานั่งก่อนลูก ทำบุญประจำวันเกิด
มงคลลอยน้ำสีประจำวันเกิด
ไป
วันไหนแจ้งได้เลย
มาพี่ลูกทำบุญก่อนเลยต้องลงชื่อไหมอ่ะ
ไปพักก่อนไปลอยที่น้ำตก เกิดวันไหนแจ้งได้เลย
ของลาวันศุกร์
วันศุกร์
วันศุกร์ ของหนูวันพุธ แล้วก็แฟนจุก วันจันทร์
วันศุกร์ครับผมหยอดตู้ด้านนี้ได้เลยนะคะ
พุธน้ำบ่ครับ
หกสิบบาท
ของน้องวันศุกร์ครับ
เอาไปลูกหยอดสาธุ อะไรหยอดสาธุ
หยอดตู้เลยลูกตรงนี้ครับถึงไหมโอเคสาธุ เอาไปรอที่น้ำตกเลยนะลูก
น้ำตก
ครับไปพัก
พ่อแม่
วันไหนครับอีกวันจันทร์ป่ะ
เร็ว พ่อแม่
ของเธอ
เชิญเลยนะค
วันจันทร์
วันจันทร์
ะ บูชาเทียนมงคลลอยน้ำสีประจำวันเกิด
วันจันทร์
แม่
อ่ะ
แล้วก็เป็นวันนี้
เกิดวันไหนแจ้งได้เลยนะคะเดินเข้ามาได้เลยค่ะ
เดี๋ยวมาสิทับดิลูก แป๊บหนึ่ง
ถ้าเกิดวันไหน เกิดวันไหน
สาธุ
วันศุกร์
สิดับ
จะได้
แจ้งวันเกิดได้เลยนะคะ
วัน ศุกร์วันพุธ
ป้า แม่เร็ว
ครับผม
วันจันทร์
ไป
สาธุค่ะ
ไปไป
อ่าต่อ
อะไร
เอาจับเอาเร็วจับเอา
ไปยัง
เอามือบัง
ขยายที่หลัง
เอามือบังเลยดิ
เอาไปเอาวันวันจันทร์สีเหลืองครับทุกคน
เอาไปลอยไหน
ลอยตรงไหนอ่ะ นู่น
ลอย อันเด็ก
อธิษฐานลูก
โอ้
ย่างก่อนมันถึงหัวซัก
ถ่ายรูปให้ก่อน แล้วพ่อถ่ายรูปให้
เขาก็สอดตรงมาแล้ว
นั่น มานั่งพี่ถ่ายรูปก่อนหันมาพี่ไหม หันมาทางนี้ มานั่งทางนี้ มาถือผ้าลูก
ก็คือเอา
ถือ
ก็ซ่อนแสง
ฮะ
ไม่ซ่อนแสง
มานี่
ต้องขัดกล้อง
โอ้ย
มาทายนั่งนั่ง
ไม่ลูก พ่อนั่งนั่งนั่งเอาไปทำ แล้วไปทำด้วย
เห็นไหม มาทายสามคน
โอ้